สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ศึก รวมพลคนรักมวยไทยนะครับบวก ศึกสสมหมายครับที่เวทีราชดำเนิน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้เป็นรายการใหญ่ นะครับมวยชก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ห้าโมงเย็นวันนี้ที่ราชดำเนิน คู่แรกนั้นก็จะเป็นกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรนะครับหรือเจ้ากาก้าแปะมินบุรี พบกับทางด้านเพชรโฟกัสแอดสันปะตองที่หนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ คู่เปิดหัวนะครับคู่ที่สองก็จะเป็นเพชรศิลาวออุรชา พบกับทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายที่หนักหนึ่งร้อย สิบแปดปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นรณชัยตอรามอินทาพบกับทางด้านโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ป คู่นี้พบกันที่หนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ที่สี่ก็จะเป็นคมเพชรชดบางแสนพบกับทางด้านธงน้อยลูกบ้านใหญ่ ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ที่ห้าก็จะเป็น ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะพบกับทางด้านฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยว คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับลำน้ำมูลเล็กต่อให้สองปอนด์ คู่ที่หกนะครับแสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิม วันนี้พบกับทางด้านเพชรมณีพอหลักบุญที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเพชรมณีต่อให้สองปอนด์ และคู่ที่เจ็ดก็เป็นคู่เอกอีกอีกคู่นะครับก้องไกลนี่มวยไทย พบกับทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัย คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ นี่เป็นรายการศึกรวมพลคนรักมวยบวกศึกสสมหมาย ที่เวทีราชดำเนินวันนี้นะครับชก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ห้าโมงเย็น มาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับกาก้าแป้งมินบุรีเมื่อเช้าเนี่ยมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เท่าพิกัด ส่วนเพชรโฟกัสมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหกครับลดอยู่ ศูนย์จุดหก คู่ที่สองเพชรศิลานะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ดนะครับ ลดอยู่ สองจุดเจ็ด ลดอยู่กิโลเศษๆครับลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับเมื่อเช้าสำหรับเพชรศิลา พบกับทางด้านเพชรสมหมายเมื่อเช้านี้เพชรสมหมายมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก ลดอยู่ ศูนย์จุดหก นะครับ รณชัยมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม คมเพชรโชติบางแสนมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ลดอยู่ ศูนย์จุดแปด นะครับธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองครับลดอยู่ หนึ่งจุดสอง คู่ที่ห้าก็จะเป็นลำน้ำมูลเล็กนะครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เท่าพิกัด ฟุกน้อยมาหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสามครับลดอยู่ หนึ่งจุดสาม คู่ที่ต่อสองปอนด์นะครับ คู่แสงมณีนะครับแสงมณีมาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดลดอยู่สองปอนด์ ทอมหนักให้เพชรมณีสองปอนด์ครับส่วนเพชรมณีก็มาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้านะครับน้ำหนักขาด ก้องไกลนี่มวยไทยก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับลดอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด และก็กุหลาบดำสจเปียกอุทัยก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับลดอยู่ปอนด์หนึ่ง นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ มาดูราคาเรทนะครับราคาเรทเพชรโฟกัสต่อห้าสองครับคู่แรก เพชรโฟกัสเป็นต่อห้าสองครับต่อกาก้าทำท่าจะไหลไปสามหนึ่งแล้วนะครับ เพชรสมหมายเป็นต่อห้าสี่นะครับเพชรสมหมายเป็นต่อห้าสี่ โยธินสิบเก้า คมเพชรห้าสี่นะครับลำนุ่มเล็กสามสอง แสงมณีเจ็ดสี่แล้วก็ก้องไกลใครต่อรองนะครับ เพชรโฟกัสห้าสองจะไหลไปสามจะไหลไปสามหนึ่งแล้วนะครับ เพชรสมหมายห้าสี่โยธินสิบเก้าคมเพชรห้าสี่ ลำน้ำมูลเล็กสามสองนะครับแสงมณีเจ็ดสี่แล้วก็ก้องไกลต่อรอง นี่เป็นราคาเรทนะครับอย่าลืมนะครับแฟนคลับ ที่สนใจนะครับวันนี้ถ่ายทอดสดทาง เพจทาง เฟซบุ๊ก ต่างๆครับเดี๋ยวก็จะมีลิงก์ให้นะครับ แฟนคลับที่มีทีเด็ดมีของดีนะครับจะหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัว ขอแนะนำครับ แอป พี เค สองสี่ นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติวันนี้ เปิดเรทมานะครับช่วงพักยกไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำ เปิดราคาจริงตามเวทีนะครับไม่มีค่าน้ำหายากครับที่นี่มีนะครับ แอป พี เค สองสี่ ที่เราจบครบทุกความมันนะครับการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน แฟนคลับก็เข้าไปสัมผัสดูนะครับสมัครได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายกรอกข้อมูลสมัครแล้วเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูบรรยากาศในพักยกนะครับ หากไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับผมพร้อมที่ให้คำแนะนำ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาตลอดเวลานะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับศึกรวมพลคนรักมวยไทย บวกศึกสสมหมายนะครับมาดูคู่แรกก่อนนะครับกาก้าแปะเมนบุรีนะครับนายกกุ้งเมืองเพชรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ พบกับทางด้านเพชรโฟกัสแอสสันปาตองหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ครับเมื่อเช้ามาลดอยู่ ศูนย์จุดหก ที่จริงคู่นี้นะครับกาก้าซ้อมอยู่กับพี่แปะเมนบุรีน้ำหนักจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป็นน้ำหนักก็บีบพอสมควรนะครับแต่ว่า ชั่งเช้าต่อยเย็น ก็คงจะพอฟื้นนะครับร่างกาย ส่วนเพชรโฟกัสเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ก็ปล่อยขึ้นมานะครับคุมอยู่ไม่กี่โล กาก้าซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมีนบุรีนะครับเพชรโฟกัสซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ หนักแรงทั้งคู่นะครับเจ็ดไฟไม่แพ้ใครนะครับเพชรโฟกัสฟอร์มสด แต่ว่าวันนี้พอหนักขึ้นมาเจอกาก้าเรทเป็นต่อแพงครับห้าสอง จะไหลไปสามหนึ่งอยู่แล้วครับ วันนี้นะครับการที่เพชรโฟกัสจะมาชนะกาก้าแป๊ะมีนบุรี ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับต้นๆอาจจะไปก่อนแต่ว่าท้ายๆ กาก้าหนักแรงเข่าในเหนียวหนึบนะครับ เรทเปิดมาเช่นนี้น่าลงทุนรองครับ แพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์นะครับ กาก้าแป๊ะมีนบุรีไม่กลัวมวยประเภทนี้ด้วยนะครับ หนักเจอหนักแรงเจอแรง ฝีมือเป็นรองนิดหน่อยแต่ราคาเรทเปิดมาแพงเกินไปนะครับ ราคานี้น่าลงทุนรองไปที่กาก้านายกกุ้งเมืองเพชรนะครับแพ้ชนะมีโอกาสออกตัวบังทุนกินสองข้างได้นะครับและมีโอกาสพลิกมาชนะได้นะครับได้ใหญ่ได้หนักได้แรงนะครับส่วนเพชรโฟกัสได้สูงกว่านิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับคู่แรกเปิดหัวมาชอบไปที่กาก้านายกกุ้งเมืองเพชร มาดูคู่ที่สองของรายการนะครับเพชรศิลาวออุรชานะครับตัวนี้หนักแรงฟอร์มสด เจอกับเพชรสมหมายสอสมหมายครับตัวนี้เก่าเก๋าเกม เมื่อเช้าเนี่ยทางด้านเพชรศิลาลดน้ำหนักเสร็จเป็นคนสุดท้ายนะครับหนักแรง แต่มาเจอเก๋ามาเจอแกร่งฉลาดอย่างเพชรสมหมายนะครับเมื่อเช้ามาลดอยู่ ศูนย์จุดหก คู่นี้นะครับเรทเปิดมาไม่ห่าง แต่ผมชอบไปที่เพชรสมหมายสอสมหมายครับหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดี น่าเอาตัวรอดได้ครับวันนี้ เก๋ากว่าหนักแรงกว่าน้ำหนักมาดีด้วยนะครับเพชรศิลาลดน้ำหนักเยอะ ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะฟื้นทันไหมนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เพชรสมหมายสอสมหมายนะครับ คู่ที่สามของรายการครับรณชัยตอรามอินทานะครับจากอุบลราชธานีซ้อมอยู่กับพี่แป๊ะมินบุรีครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่งเจอกับโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับ โยธินเข่าในเหนียวหนึบขวางหน้าดันแทงไม่กลัวมวยฝีมือนะครับ แต่ว่าต้นๆเนี่ยจะจับตีข้องตีรณชัยยากหน่อย ราคาเปรตเปิดมาให้ทางด้านโยธินเป็นต่อหน้าลงทุนรองอีกตัวครับ ต้นๆรณชัยมีโอกาสฉายไปก่อนนะครับราคาพลิกกลับมาเป็นต่อ แฟนคลับก็ออกตัวบังทุนเอานะครับแพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์ โยธินจะชนะได้คงพลิกท้ายๆนะครับ คงพลิกท้ายๆวันนี้ไม่ง่ายที่โยธินเอฟคุปจะมาจับตีจะมาคล้องตีนะครับมีโอกาสโดนหมัดโดนศอกโดนแข้งซ้าย แล้วก็เป็นรองลงทุนรองที่รณชัยครับแพ้ชนะมีโอกาสออกตัวบังทุนนะครับ คู่ที่สี่ของรายการนะครับคมเพชรโชติบางแสนกับทางด้านธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับ คมเพชรซ้อมอยู่ที่สิทธิ์สารวัตรเสือครับตีนหนักแรง บูสู้ดีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธหลากหลายช่วงหลังร่างกายดีฟอร์มสดนะครับ เจอกับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับซ้อมอยู่ที่เดชเก้าสิบเก้าตัวนี้สูงยาวเข่าหนัก เหนียวแรงนะครับแต่ว่าวันนี้เจอคมเพชรไม่ง่ายครับที่จะเข้าไปจับไปตี เพราะว่าคมเพชรไม่ได้กลัวมวยเข่านะครับ เหมือนคู่นี้คมเพชรเปิดมาเป็นต่อ เข้าคมเพชรไปก่อนครับลุ้นนับนอกได้หมัดหนักศอกคม เกมสั้นเกมยาวไม่เสียเปรียบนะครับลุ้นเกมสั้นก่อน ไม่นับไม่น็อกค่อยตัวบังทุนนะครับผมจะไปที่คมเพชรชดบางแสนครับคู่ที่สี่ของรายการมาถึงคู่ที่ห้าของรายการนะครับลำน้ำมูลเล็กอชริยะนะครับซ้อมอยู่ที่เดชเก้าสิบเก้ากับเฮียตี เจอกับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ คู่นี้เป็น ดาร์บี้ไฟจากเมืองแปะนะเมืองบุรีรัมย์ ลำน้ำมูลเล็กวันนี้ต่อหนักสองปอนด์ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต่อหนึ่งร้อยสามสิบห้า เมื่อเช้าในลำน้ำมูลเล็กมาเท่าพิกัดนะครับส่วนฟลุกน้อย มา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสาม ครับลดอยู่ หนึ่งจุดสาม มวยคู่นี้ฟลุกน้อย ยังไม่ถึงนะครับพูดง่ายๆยังไม่ถึง ยังห่าง ลำน้ำมูลเล็กหนักแรงทุกลูกฝีมือดีร่างกายเยี่ยมนะครับฉลาดแล้วก็ไม่กลัวมวยเข่าด้วยนะครับ ถ้าฟลุกน้อยจะพลิกได้คงมีแค่ศอกมีลูกก้านคอนะครับจะมาจับตีคล้องตีลำน้ำมูลเล็กยากครับ ต้นต้นลำน้ำมูลเล็กมีโอกาสไหลไปก่อนนะครับเข้าไปก่อน เข้าแล้วราคาไหลเข้าตัวบังทุนกินนะครับผมชอบไปที่ลำน้ำมูลเล็กอชริยะ คู่ที่หกนะครับแสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับเพชรมณีพอหลักบุญ แสงมณีนี้จากพระยืนนะพระยืนขอนแก่น เป็นลูกรักลูกชายของ ผู้หมวดสุดใจพาจันนะครับร้อยตำรวจโท สุดใจพาจันครับเพื่อนร่วมรุ่น จากมอดินแดงสองสองนะครับขอนแก่น เป็นลูกรักเขานะครับ วันนี้แสงมณีนะครับได้เก๋าได้ ตีนหนักแรงนะครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะครับวันนี้ตอมหนักให้สองปอนด์เมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับลดอยู่สองปอนด์ ย้ายสังกัดไปอยู่ กับเสี่ยแขก พี เค แล้วนะครับไม่ได้อยู่กับนักธุรกิจเหมือนเดิมการฟิตซ้อมเยี่ยม ซ้อมแบบมืออาชีพสร้างมวยทำมวยแบบมืออาชีพวันนี้ดีกว่าเยอะนะครับ เพชรมณีช่วงหลังฟอร์มสดแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ แสงมณียังห่างพอสมควรนะเปิดเปิดมา เจ็ดสี่ แล้วนะครับ ทางด้านแสงมณีเป็นต่อ ตอมหนักสองปอนด์เมื่อเช้าก็มาขาดอีกนะครับสำหรับเพชรมณีจากอุบล ซ้อมอยู่ค่ายสจารุวรรณนะครับที่ศรีสะเกษ วันนี้เป็นรองพอสมควร มาไฟนี้โอกาสพลิกชนะก็มีครับแต่ว่ามันน้อยผมให้ที่เด็ดไปเลยนะครับแสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิม และคู่ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับก้องไกลนี่มวยไทยนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลดอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด ซ้อมอยู่ค่ายเจ็ดกำธรนะครับของท่านสารวัตรแกะ หนักแรงทุกลูกเช่นกันครับแต่ว่าวันนี้มาเจอมวยหนักเช่นกัน เก๋าเกมกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับ หนักแรงฟอร์มสดร่างกายดีกระดูกการผ่านมวยดูดีกว่านะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อเช้านี่ลดอยู่ปอนด์หนึ่ง คู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่ก้องไกลนี่มวยไทยมวยคู่นี้ไม่ห่างครับใครพลาดเป็นหล่นนะครับลุ้นน้ำนอกได้ทั้งคู่ มีโอกาสพลิกไปพลิกมานะครับแต่ผมผมยังชอบไปที่ก้องไกลนี่มวยไทย สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกผมชอบไปที่กาก้านายกกุ้งเมืองเพชรครับหน้าลงทุนรอง หนักแรงน้ำหนักธรรมชาติครับ คู่ที่สองชอบไปที่เพชรสมหมายสอสมหมายนะครับตัวนี้ฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีเมื่อเช้าเพชรศิลาลดน้ำหนักเยอะนะครับน่าจะมีผล คู่ที่สามผมชอบไปที่รณชัยตอรามินทาครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีจากเมืองอุบล วันนี้ต้นๆไปก่อนแน่ครับจะแพ้ก็คงพลิกแพ้ท้ายค่อยตัวบังทุนเอานะครับ คู่ที่สี่ชอบไปที่คมเพชรโชติบางแสนเก่าเก๋าเกมหนักแรง ไม่กลัวมวยประเภทนี้นะครับต้นๆลุ้นน้ำน็อกได้ ราคาน่าจะนำไปก่อนเพื่อตัวบังทุนนะครับถ้าไม่นับไม่น็อก แล้วคู่ที่ห้าชอบไปที่ลำน้ำมูลเล็กอชริยะครับตัวนี้ฉลาดหลักเหลี่ยมดีเขาเกมกว่าต้นๆนำไปก่อนแน่ครับค่อยตัวบังทุนนะครับจะแพ้ก็คงพลิกแพ้ท้ายๆนะครับเพราะว่าคู่ชกได้ใหญ่ แต่ว่าวันนี้ลำน้ำมูลเล็กดูดีกว่าเยอะนะครับ คู่ที่หกนะครับชอบไปที่แสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ทีนี้ย้ายสังกัดจากนักธุรกิจมาอยู่กับการทำมวยของเสแขก ตัวนี้ทำมวยอาชีพครับ เสแขกนะครับให้การสนับสนุนมีซ้อแอน พระจันทร์ฉายก็ดูแลการฟิตซ้อมตัวนี้เก่งนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดี ลูกรักของผู้หมวดสุดใจ วันนี้ดีกว่าเห็นนะครับเป็นทีเด็ดในรายการและคู่สุดท้ายไม่ห่างนะครับผมชอบไปที่กล้องไกลนี่มวยไทย ตัวนี้สูสีใครพลาดเป็นหล่น แต่ผมยังชอบไปที่ก้องไกลเด็กในคาถาของท่านสารวัตรแกะนะครับ สามตัวกลับบ้านวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่คมเพชรชนบางแสนนะครับ เขากว่าหนักกว่าแรงกว่ารุ่นน้ำนอกได้ คู่ที่สองครับชอบไปที่ลำน้ำมูลเล็กอจริยะฝีมือดีกว่าเยอะครับ ฝีมือดีกว่าเยอะวันนี้ตอมหนักสองปอนด์ไม่มีปัญหานะครับและคู่สุดท้าย ที่เด็ดตัวที่สามครับผมชอบไปที่แสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมต่อสองปอนด์ก็ยังดูดีกว่านะครับ วันนี้เพชรมณีถึงจะเก่งถึงจะฟอร์มสดแต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ สามตัวกลับบ้านนะครับคมเพชรลำน้ำมูลเล็กและก็แสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพอย่างเป็นมิตรขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ